ไปพูดถึงอีกหนึ่งโครงการค่ะที่หลายคนบอกว่าได้ยินชื่อแล้วแหละนะตอนนี้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเงื่อนไขมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
อืม
วันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาเปิดเงื่อนไขของ Easy E-Receipt นะคะ SHOPPING ยังไงค่ะให้ได้ลดหย่อนภาษีนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ในระยะเวลาโครงการเริ่มมาตั้งแต่ 1 มกราคมนะคะ ไปจนถึง 15 กุมภาพันธ์ค่ะ Easy E-Receipt นะคะเป็นมาตรการหักลดหย่อนนะคะค่าซื้อสินค้าแล้วก็บริการในราชอาณาจักรตามจำนวนจ่ายจริงนะคะแต่ว่าจะไม่เกิน 50,000 บาทค่ะเฉพาะที่ได้รับ e-Tax Invoice หรือว่า e-Receipt นะคะระยะเวลาในการดำเนินโครงการเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 มกราคมไปจนถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะซึ่งเขาก็จะมีหลักเกณฑ์นะคะในการที่จะใช้สิทธิ์ตามมาตรการต่างๆนะคะอย่างเช่นกรณีที่ซื้อสินค้าหรือรับบริการจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มจะต้องมีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบตามมาตรา 86/4 แห่งประมวลรัษฎากรในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-Tax Invoice ค่ะ
กรณีการซื้อสินค้าหรือการรับบริการจากผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการที่ไม่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ จะต้องมีใบรับตามมาตรา 105 แห่งประมวลรัษฎากรในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เฉพาะค่าซื้อสินค้าหรือบริการนะคะ มีอะไรกันบ้าง นั่นก็เช่น ค่าซื้อหนังสือ หนังสือพิมพ์ และนิตยสาร ค่าบริการหนังสือ หนังสือพิมพ์ และนิตยสารที่อยู่ในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ค่าซื้อสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือว่า OTOP ของเราเนี่ยนะคะ ซึ่งได้ลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนแล้วค่ะ ค่าซื้อสินค้าและค่าบริการตามข้อ 1 และก็ข้อ 2 เมื่อรวมกันแล้วนั้นสามารถหักลดหย่อนได้ตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 50,000 บาทนะคะสำหรับรายชื่อสินค้าและบริการที่ไม่สามารถใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้ ก็เช่น การค้าค่าซื้อสุรา เบียร์ ไวน์ ยาสูบ ค่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และเรือนะคะ รวมถึงน้ำมันแล้วก็ก๊าซ ค่าสาธารณูปโภค อย่างเช่น ค่าน้ำ ค่าประปา ค่าไฟ ค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์ ค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้เนี่ยหลักเกณฑ์อื่นๆ ก็จะเป็นไปตามที่สรรพากรนั้นได้กำหนดไว้ด้วยค่ะ